วันนี้นะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกครับ บทสรุปของ ความสุข เซอร์ไพรส์วันนี้นะครับที่มาบ้านอาจารย์ประกอบกิจนะครับ คนดัง ราชบุรีอำเภอดำเนินสะดวกนะครับ พบกับ ความสุขความสบายใจอาหารอร่อย นำพระมาโชว์กันได้ข้อมูลของหลวงปู่หลวงพ่อ ของวัด ท้องไทรของวัดซับตะเคียน โอ้โห ชื่นใจแม่กาแฟอร่อยๆนะครับ วันนี้กาแฟแบบ ครบเครื่องเลยไม่ใช่ black coffee นะครับ วันนี้ คาปูชิโน่ แบบชงเองบ้านบ้านบ้านของเรานั่นเองครับ วันนี้ต้องบอกว่ามีความสุข สดชื่นสบายใจครบข้อมูลทุกอย่าง
นั่นแหละได้รสชาติมะม่วงอ่ะ
มาถึงก็อาจารย์ ปอกมะม่วงให้กินก่อนเลยมะม่วงอะไรนะอาจารย์
เขียวเหวย
เขียวเหวยครับ แล้วก็มีมะขามหวานนิดหน่อย นะครับ เขียวเหวยก็ สด สุกสดจากต้น นะครับ
ขำเปรี้ยว
มีหวาน มีหวานอมเปรี้ยวมีกรอบนะครับ นี่ก็คือ มะม่วงนะครับเขียวเสวยที่ท่านเห็นนี่แหละนี่แหละมาถึงก็นั่ง หยิบมะม่วงมาดูแม่ชื่นใจจังเลยลูกชายชอบ ท่านผู้ชมครับ และกาแฟก็มาครับ ตามที่ FC ชอบครับว่ามาบ้านสวนคุณบิ๊กแอ๊ดต้องมีฉากดื่มกาแฟ แล้วแก้วกาแฟก็ไม่ธรรมดาด้วย เจ้าของสวนเลย นะครับ อาจารย์กิจของเรานี่เอง Happy Birthday แก้วเขาเขียนแบบนั้นนะครับ นี่ครับ ก็ อยากให้ทุกท่านได้มีความสุขครบข้อมูลมีความสบายใจกับบรรยากาศนะครับ เราส่องพระดูพระ ศึกษาพระนะครับ พระเครื่องต่างๆ พระเหรียญพระผง พระเนื้อดิน นะครับ ตะกรุดนะครับ หรืออื่นๆ เครื่องรางของขลังก็ดีนะครับ ก็นี่แหละครับเป็นความสุขความโชคดีนะครับ ก็อยากให้ทุกท่าน <laughs> ชินมีความสุขมีความสุขมีความสุขจริงๆครับ มาที่นี่ครับ ขอบคุณอาจารย์ประกอบกิจนะครับ คนดังราชบุรีดำเนินสะดวก แน่นอนครับ ทุกวันนี้ FC บอกขอเลยขอเลยธรรมชาติบรรยากาศที่นี่แวะมาแล้วครับ แวะมาแล้วครับ นะครับ วันนี้ขอบคุณขอบคุณจริงๆครับ